การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรีอำเภอเมืองลำปางนะครับ จัดการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สี่ และปีที่ ห้า โดยมีวิทยากรจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปางมาร่วมบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประกอบด้วยการแก้ไขสถานการณ์ในเหตุฉุกเฉิน การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น นี่ตรงนี้สำคัญ
อืม
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเราจะเห็นในข่าวเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยน้องๆนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยคือเขาฝึกพวกนี้มาเรียนพวกนี้มามีความรู้ติดตัวแล้ว พอเขาเจอเหตุการณ์เนี่ยเขาเข้าไปช่วยเหลือได้
อืม นี่ทักษะการดับไฟก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ
อ้าวถูกถูก เออบางทีถังแดงๆตั้งอยู่เนี่ยเอาจริงๆจะมีสักกี่คนที่เคยหยิบมาฉีด
อืม
แล้วถามว่าใช้ยังไง ผมต้องเปิด Google ก่อนไหมเปิด YouTube ก่อนไหม
อาจจะไม่ทันการ
<laughs> ไม่ทันมันไม่ทัน
มันต้องได้ฝึกได้ปฏิบัติแบบนี้นะคะ
เออใช่ใช่ นะฮะอันเนี้ยพอเรียนเสร็จปั๊บก็ได้ฝึกกันนะครับ ก็มีการสาธิตให้นักศึกษาวิชาทหารทุกนายมีความรู้ในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าการใช้สารเคมี นะฮะแล้วก็พวกก๊าซหุงต้มและการดับไฟจากถังแก๊สได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอน นักศึกษาก็จะได้เข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติการช่วยเหลือผู้อื่นได้เมื่อประสบเหตุได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะครับ